<coughs> สวัสดีครับพบกับผม Mr. AiTonmai KRUB นะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cry of Fear นะฮะ มา part ที่ 4 กันแล้ว chapter ที่ 2 นะฮะ Who is that doctor มา เริ่มต่อกันเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ไอ้บ้า เฮ้ย พลาดว่ะ แป๊บ แป๊บนะฮะ พลาด โทษที เราจะใช้มีดสู้นะฮะ มาดิ ฟันเก่งจังเลยวะ ตีเก่งจริง <laughs> เฮ้อ ตีเก่งเว้ย เปิดมาก็หนักแล้ว โอ้โห โอ้ย เฮ้ย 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 ทำไมมัน ที่เข็มฉีดยา เวยเนยเลือดเหลือกระปิดเดียว ยังนะฮะ รู้สึกว่าเราจะต้องใช้ปืนแล้วแหละ นั่นไง ไม่ตายสักที โอ้โห รอสักครึ่งแม็กเลย อ๋อ ถ้าถือโทรศัพท์ปืนจะไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะ โอเค เราถือสองมือแม่นกว่า โอเค แถวนี้น่าจะสว่างดีนะฮะ อ๋อ แล้วอะไรวะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้บั๊กนิดหน่อยนะฮะ ไม่มีอะไร เฮ้ย magazine เยี่ยม part ที่แล้วนะฮะ จำได้ว่าลืมเก็บ magazine ไปแม็กนึง แต่ไม่เป็นไร แม็กเดียว แม็กเดียวไม่ว่ากันนะฮะ โอ้โห มีอะไรบนลิ้นชักบ้างวะเนี่ย ไม่มีอะไร อันนี้ก็เข้าไปไม่ได้ เข้ามาตาย โอเค ไปต่อ นี่ไหนเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ ไปต่อ ออกมาข้างนอกละ เดี๋ยว ขึ้นไปต้องมีอะไรแน่ๆ โอเค น่าจะสว่างนะฮะ โอเค ไม่มีอะไร ไปลองดูดิ มีอะไรบ้าง พอไม่ได้เจริญเลย เฮ้ย เฮ้ย เยส กระบอง กระบองตำรวจ ได้ข่าวว่ากระบองแรงมากนะฮะ ผมจะทิ้งมีดไป มันจะไม่ทำแบบคุณ พิวดีพายกับฮาร์ล็อกเกอร์หรือ <laughs> ไม่ใช่ดิ อุ้ยเอา จะไม่เก็บมีดไว้เหมือนคนอื่นนะฮะ คนอื่นเขาไม่รู้เขาเลยเก็บมีดไว้แต่ที่จริงน่าจะทิ้งมีดไปนะฮะ จะได้ประหยัดช่อง นี่ครับ โจมตีได้แค่แบบเดียวเท่านั้นนะฮะ โจมตีได้แค่แบบเดียว มา อุ้ยนั่นแงมาจริงเว้ย พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดินสะพานเดินท่าตั้งท่าสะพานโค้งอ่ะอุ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย ชิบหาย โอ้โหมากันบานมากันบานเดี๋ยวแป๊บนึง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  ขอเวลาแป๊บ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 แป๊บแป๊บหนึ่งได้ไหม เฮ้ยเสียกระสุนซะเยอะเลย โอเคฉีดมอร์ฟิน เยี่ยม เหลือ5หลอดนะฮะกระสุนเหลืออีก5แม็กในรังเพลิงแล้วก็ในรังเพลิงอีก ประมาณ9หรือ10กว่านัดนะฮะ ไอตัวนี้สู้ยากว่ะต้องระวังไอตัวนี้สู้ยากมากนะฮะ เฮ้ยอะไร to call number with your phone กด Z อ๋อ from here you click you can click อะไรวะ อ๋อมีเบอร์มันให้เราโทรนะฮะ543214บันทึกไปอีกหนึ่งโน้ตนะฮะ เอ้าจะกด ESC ทำไมเนี่ย นี่ไง543214 543214 5เอ้ย5เอ้ยกดไม่ได้วะ โอ้ยต้องเริ่มใหม่เลยเหรอวะ ต้องเริ่มใหม่นะฮะ5 4 3 2 1 4กดบนแป้นพิมพ์ก็ได้นะฮะไม่ต้องจับไม่จำเป็นต้องกดตรงนี้ กดแป้นพิมพ์ก็ได้เนี่ยโทร
Hello?
ฮัลโหล
Hello?
เอา
Who is this?
นี่ใครเหรอครับ Follow the path of อะไรวะ You not to the light darkness is your new master ความมืดเป็นศัตรูใหม่ของนาย อะไรเด็กนี้จำเอาไว้ นายจะพบทางออก
What the fuck are you talking about? I need help, please!
พูดเรื่องอะไรวะจะต้องการความช่วยเหลือ5247เฮ้ย 5247 ว่าเฮ้ยพระเจ้าช่วยช่วยด้วยอ้าว
Damn it! Help me!
กำละ5214เอาไว้ทำอะไรวะ เอา the door is locked นี่ the key part next อ๋อตรงนี้ไง5247เรียบร้อยครับ you unlock the door โว้ โอ้ ไม่มีอะไรเลย มุมแคบว่ะกลัวเจออะไรเนี่ย กลัวจะเจออะไรนะฮะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่อีก อีเวน ไม่ใช่อีกอะไรวะ ออกมาอีกทางนี้ได้เอ้ย เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไร ใครมาแว้นแถวนี้วะ จนป่านนี้มึงยังจะแว้นอีกเหรอโอ้โห เอา เงียบไปละ บันไดนี้ขึ้นไม่ได้ จนป่านนี้ยังจะแว้นอีกเหรอโอ้โห นั่นไงมากันละ มาจากข้างบนนะฮะ เด็กแว้นนะเนี่ย เบื่อเด็กแว้นว่ะ ทำกูจะตกใจเลยเด็กแว้นเนี่ยเอ๊ะ ใครมาแว้นแถวนี้วะ จะตายหากันอยู่แล้วนั่นไง แว้นจนประสาทเลยนะเนี่ย โอ้ยฟังเสียงแล้วประสาทร้อนชิบหายฟังเสียง โอ้ยมีข้างล่างไปได้ ปีลงไปนะฮะ ไป ประสาทร้อน ร้อนกับเสียง โอ้ เกมนี้เป็นเกมที่น่ากลัวมากเนี่ย ตรงนี้จำได้แล้ว ตรงนี้กูจำได้ มันจะมีตัวอะไรโผล่มาจากน้ำนะฮะ เตรียมตัวไว้ให้ดีๆนั่นไง หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะ เอ้ย นี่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 ไงเอ้ยมาได้ไงวะมาได้ไงแม่งปักแม่งปักแม่งปัก เฮ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมากันมามากันมาหนีดิ โอ้ย โอ้ย stamina หมดชิบหายแล้ว โอ้ย นี่ โอ้ โอเคขอเวลาแป๊บนึงนะฮะขอรับโทรศัพท์แป๊บ โอเคก็กลับมาแล้วนะฮะ มา ตรงนี้มีข้างหน้าอีกครับ นั่นไงว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว ทำเสียเลือดเยอะเลยนะพวก มึงเนี่ย หลับไปครับ ไก่หลับไปนะฮะ แลบลิ้นได้ด้วย แลบลิ้นแล้วเสียเลือด หัวชิบหาย ปรับเสียงก่อน เสียงน่าจะพอดีนะฮะ คงไม่เป็นไร น่าจะได้ยินกันนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวลดสักนิดนึงก็คงดี มากระปี๊ดเดียวเนี่ย รถกระปี๊ดเดียว ตรงนี้มีช่องนะครับ โอ้โห มันอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้น เมืองมันเป็นอะไร เมืองนี้มันเป็นอะไรวะ I can hear the radio inside ฉันได้ยินวิทยุข้างใน แต่อย่างไรก็ตาม ประตูมันก็อะไรวะ break มันพัง เอ้ย มันปิด มันล็อก โห เกิดอะไรขึ้นวะ มีเลือดอยู่ตรงหน้ารถ แสดงว่าเจออะไร There's something moving มันมีอะไรขยับบนโต๊ะ มันอะไรกันแน่วะ อือฮะ มาทางนี้สิ ล็อกอีก มัน ไหนเว้ย โอ้ตกใจหมด ตกใจหมด ไอ้เวนตะไล เอาตีไปโดนอีก ไอ้เดี๋ยวแป๊บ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 พักแป๊บพักแป๊บ ไม่ให้เวลาพักเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอชาร์จ stamina แป๊บ นี่ เดินในน้ำไม่ได้ว่ะ เดินในน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นั่งแล้วก็เดินไปด้วยในน้ำอ่ะ มันทำไม่ได้ว่ะ มันจะช้ามากๆเลย เจออีก นั่นไง ตัวเดียวนะ ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียว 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 เอ้ย ตีไม่โดน ตีไม่โดน มันโดนลวดหนามขึงไว้นะฮะ ตีไม่ได้ เจอทางไปละ เยี่ยมเลย ไม่มีที่เซฟ เยี่ยมเลยพวก มีบันไดขึ้นไป ปีน เหมือนเป็นเขตก่อสร้างนะฮะ โอเค ในนี้ไปไม่ได้ อยู่ไหนวะ มีของให้เก็บไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่มีเลย ทรัพยากรน้อยนะฮะ ช่วงนี้ ปืนเหลือ5แม็ก ในรังเพลิงอีกประมาณ10นัดกว่าๆมีบันได เจอบันได ใช่บันไดเดิมเปล่าวะ บันไดเดิม เวน ไม่มีทางเลือกอื่นเลยใช่ปะ ลงทางไหนเนี่ย ต้องลงทางไหนวะ ลงทางไหนวะ ลงทางไหน อ๋อทางนี้ เนี่ยไม่ใช่ไอเวน ลงมาทำไมไม่รู้ โอ้ย ทางไหนวะ ทางนี้เจอแล้ว มา โหสูงนะเนี่ย ต้องปีนลงไปนะฮะ ต้องใช้บันไดลงไป เดี๋ยวลงเสร็จเจออะไร ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะเนี่ย บันไดหลุด จบครับ ขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นไม่ได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันโล่งๆอย่างนี้ มีที่ save ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เหมือนเขตก่อสร้างใต้ดินเลย ฮะ โอเค เคลียร์ ไม่เคลียร์ละ ไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสัน เห็นพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์เขาเรียกว่าไมเคิลแจ็คสันนะฮะ ไม่รู้ทำไม The door is locked ชัวร์ต้องหากุญแจมา ต้องหา key part เนี่ย magazine มี6 mag ละ ประตูนี้เข้าได้ โอ้โห โอ้โห ทำไมต้องประชิดอย่างนี้ ไม่ต้องประชิดอย่างนี้ เข้ามาเพื่อ เอ้า โอ้ มี magazine ซ่อนมาโถ ดีแล้วดีแล้ว ถือว่าเข้ามาไม่เสียเที่ยวนะฮะ There's something is block the door มีบางอย่างมันบล็อกประตูไว้ มี7แม็กแล้ว โอเค เคลียร์ เฮ้ย เข็มฉีดยา เก็บดี แต่ว่า maybe I can set this on fire อาจจะติดไฟได้ ทำให้มันติดไฟ Personal note โอเคนะฮะ personal note Jeff welcome to the team Jeff ยินดีต้อนรับสู่ทีมนะ I'm sure you pro โอ้โห อ่านไม่ออกเลยอ่ะบอกตรง อ๋อ อะไรวะ The code 249 เลขสุดท้ายหาไม่ได้ มันไม่สามารถอ่านได้ มันหมึกเปื้อน 249 รู้สึกว่าจะมีเลขแค่4หลักนะฮะ โอเค คีย์พาร์ทนั้นชัวร์เลย โอเค ยังไม่เจออะไรนะฮะ กลับไป save ก่อนแป๊บ โอเค ยังไม่เจออะไรนะฮะ save แป๊บเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเค ไป 279 นะฮะ 279 2791 ผิดอีก 2792 ผิดอีก เฮ้ย กดผิด 93 มันตัวอะไรวะ Personal Note 279 อะไรวะ 2791 เอาใหม่นะฮะ 2792 2793 2794 2795 6 เฮ้ย ถูกเว้ย 2796 เดาถูกว่ะ โอ้โห มันต้องใช้ปืนนะฮะ รู้สึกว่าจะขยับตัวได้ยากหน่อยนะฮะ ต้องใช้ปืนในการลั่นไกลนะฮะ แหมประชิดด้วย ต้องใช้ปืนนะฮะ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่ใช้ปืนก็ได้มั้ง ตีมันแค่2ดอกก็เละละ นั่นไง โอ้ย เอ้ย มันตียาก มันตียาก เฮ้ย ยังดีว่ะ ตี3ดอกตายเลย โอ้โห นั่นไง ต้องตีเร็วๆ ต้องตีย้ำๆ เฮ้ย ลูกกระสุน ยังไม่อยากได้นะฮะ ตอนนี้ ผมยังไม่อยากใช้นะฮะ รู้ไหมทำไมมัน โอเค ผมจะอธิบายให้ฟัง โอ้โห มี2ตัวนะฮะ ไม่ใช้ปืนนะฮะ ประหยัดลูกปืน เพราะปืนลูกปืนหายากมาก ทำไมมันไวจังเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้วชิบหายแล้ว เข็มฉีดยา นี่ ผมจะเล่นให้มันสำเร็จมากกว่าพี่เอกนะฮะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ เฮ้ย อะไร There are some cigar here. อ๋อ อ๋อ there a lighter I can use it set on oil set the oil on fire สามารถจุดไฟได้ เยี่ยม เฮ้ย อ๋อ โอ้โห หัวทำไมเป็นอย่างนี้วะ นี่ไง กระสุนลูกซอง ปืนอะไร เลเมนตัน 870 นะฮะ เยส ปืนโปรดผมเลย โอเค เล็งได้นะฮะ เป็นปืนลูกซอง ปืน shotgun โอเค ผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ เกี่ยวกับ อะไรอะ ปืนลูกซองนะฮะ ปืนลูกซอง shotgun เป็นปืนลูกซองแบบปั๊มนะฮะ ซึ่ง ไม่สามารถถือ กับ อย่างใดได้เลย เพราะมัน หนัก ถือได้มือเดียว และเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นปืนลูกซองปั๊ม เป็น pump action ก็คือลูกซอง ชักนั่นเอง ลูกซองชักได้นะฮะ ไม่ใช่ลูกซอง semi-auto โอเค แล้วก็พูดเรื่องกระสุนนะฮะ ถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เก็บกระสุนนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณเก็บกระสุนไปเนี่ย แล้วคุณมาหยิบปืนทีหลัง กระสุนก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันก็จะหายไปเลยทุกอย่าง กระสุนคุณก็จะไม่มี เพราะคุณเก็บเลยไม่มีปืนมันก็ไร้ค่านะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บอย่างมีสมอง โอเค เราก็จะกลับไปนะฮะ เราได้เครื่องมือจุดไฟแล้ว โอเค หยิบกระสุน มี9นัดนะฮะ อยู่ในรังเพลิง5นัดนะฮะ เลเมงตันทำไมมีแค่5นัดวะ น่าแปลกนะฮะ ใช่ป่าวะ 5นัด อยู่ในรังเพลิง5นัด ลูกซองมีแค่5นัด ทำไมวะ ปกติเลเมงตันมีประมาณ 6-8 ไม่ใช่หรอวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่คนเสียเรื่องปืน เดี๋ยวผมจำได้นะว่าเราต้องเจอศัตรูหนักเลย มาได้ครับจัดให้ พร้อม นั่นไง บานเลยครับพี่ บานเลย โอเค หลีกเลี่ยงการปะทะนะฮะ หลีกเลี่ยงการปะทะ เฮ้ย ไม่ต้องหลีกเลี่ยงหรอก สู้ตาหน้าต่อตาเลย ให้มันเรียงแถวนะฮะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ชาร์จก่อนนะขอชาร์จก่อน ชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ไม่อยากใช้ปืนนะฮะผมกระสุนหายากก็บอกอยู่ว่าเกมนี้กระสุนหายาก เฮ้ย เวละเวละเวละ เอาเฮ้ยฆ่ากันตายเองเฮีย เมื่อกี้เห็นไหมฮะผมไม่ได้ยิงนะอยู่ดีๆมันตายเฉยเลย ที่แปลกว่ะ เฮ้ยมันตีกันให้มันไฟกันเอง เอ้ยเอาไม่โดน เอ้ย กูขี้เกียจรอละ ขี้เกียจทำละ ตีไม่ละโอ้โหแรงว่ะ ตายไปอีก เฮ้ย ฟาดหัวจังๆหัวแตกเลย แล้วเราก็ต้องรับศึกไมเคิลแจ็คสันอีกนะฮะ ไอตัววิ่งเร็วๆนั่นแหละ โอเค มาเดี๋ยวลองใช้ให้ดูคร่าวๆนะฮะผมใช้รอบเดียวก็พอ เนี่ย เอาเลยจังๆไม่ตายครับ โคตรอืดเลย โอเคข้อดีของปืนนี้นะฮะมีอย่างหนึ่งคือสามารถ reload ได้แบบไม่ต้อง นี่ มันเป็นปืนแบบเติมนะฮะแบบเติมกระสุนได้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเคเอา ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วนะฮะ มี save เลย save นะฮะ กลับไปเจออะไรเปล่าวะ ถ้ากลับไปเจอนี่เป็นเรื่องเลย โคตรเวนโคตรเวนโคตรซวยชิมหายไว้วอด เฮ้ยแต่ไมเคิลแจ็คสันตีแค่2 ดอกก็ตายแล้ว โอเค เฮ้ยอุ้ยโอ้โหเลือดลดไม่บอกกัน นี่ไง เรียบร้อย เจออะไรไหมวะ โอเคไม่เจอนะฮะเยี่ยมเลย นี่ไงกุญแจ I got a silver key กุญแจท่อระบายน้ำเอ้ยท่อน้ำ โอเคเรียบร้อยครับ ล็อกใช้เลยไหม ใช้ครับ ไม่มีที่เซฟเยี่ยมเลย มา โอเค เฮ้ยที่เซฟเดี๋ยว โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ มา save เลย เยี่ยมเลย โอเค เดี๋ยวขอฆ่าบอสตัวนี้ก่อน มาเราจะได้เจอกับบอสนะฮะ ห้องนี้ มา โอ้ I want to know ฉันต้องการรู้กุญแจอยู่ไหน เฮ้ย
What are you doing?
ทำอะไรวะ ทำบ้าอะไรของแกวะ นอนดีกิน แกอีกแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ อ้าว ชิบหาย เอากินกุญแจเข้าไปอีก
Oh shit! Is that the key I was talking about?
โอเค ตัวนี้นะครับ ฆ่าไม่ยากเท่าไหร่ แต่ต้องใช้ความว่องไวนิดนึง โอเค มี เราฆ่ามันไม่ได้นะฮะ เราจะล่อมันมาหัวมุมก่อนนะ หัวมุมห้อง เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ใกล้สุด ตรงนี้ใกล้สุด นะฮะ วิ่งหนีครับ ขันเร็ว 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 มาแล้ว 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 เฮ้ย เร็ว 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 นี่ โดดขึ้นไป ไปช็อตครับ นี่ครับ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง เฮ้ย แม่งมาใกล้กัน แม่งมาใกล้กัน โห ต้องติดสตันด้วยวะ เฮ้ย หนี ขันเร็ว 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 แม่งมาแล้ว เฮ้ย ไอ้ไม้ เฮ้ย นี่ครับ โดนจังๆ โอเค รอมาหัวมุมหน่อยนะฮะ หัวมุมห้อง หนีครับ จุด เฮ้ย ตรงนี้แม่งยากว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค รอเป็นตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ มันตีก็ขันครับ มาเข้ามาใกล้แล้ว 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 เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เร็ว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  นี่ครับ โดนกันไป ทอดครับ จบเรื่อง โอ้โห ง่าย ง่ายแต่ว่าตื่นเต้นชิบหาย โห ฉันต้องการอะไรสักอย่างมาตัด อ๋อ มันอยู่ในท้องมันนะฮะ แล้วมันไม่มีอะไรตัดได้ โอเค เราจะกลับไปที่ห้องเดิมก่อน โอเค save ครับ โอเคนะฮะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ รู้สึกจะเหนื่อยละ โอเคครับ สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน part 4นะฮะ เฮ้ย part 3เอ้ย part 3 part 5ดิ เออ โอเค นี่ part 4นะฮะ เจอกันใน part 5นะฮะ หวังว่าจะเป็นไปได้ โอเค ก็ สวัสดีครับ